สำบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิได้พากันมาตัดหญ้าเนาะ ข้างบ้านนี้เนาะนี่ ข้างบ้านผมขายเนาะบ้านหลังนี้ที่ว่ายังขายบ่ทันได้เด้อ เฮาก็เลยว่าต้องพากันมาตัดแล้วก็ดูแลพร้อมเนาะบ้านหลังนี้ จนกว่ามีคนสิมาซื้อพู้นแหละเฮาจังสิบ่ได้ตัดแล้วก็สิบ่ได้ดูแล ปล่อยให้ลูกบ้านเพิ่นดูแลเอง ตอนนี้เฮาก็ยังรออัน เครื่องอยู่เนาะ พ่อใหญ่คนนั้นกำลังสิเอาเครื่องมา เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งอันบ้านกันก่อนพ่อแม่พี่น้องทางในเนาะ นี่ นี่ ยังขายบ่ทันได้เนาะบ้านหลังนี้ นี่ โอ้ แม่บ้านลืมปิดไฟ แม่บ้านที่นี่เขาลืมปิดไฟอีกด้วย เขาเปิดไฟไว้เลยเนาะ เดี๋ยวเราสิออกมาเบิ่งข้างนอกเนาะนี่ข้างนอก <coughs> ข้างนอกเขาก็ทำดีมากเลยนะทุกคน นี่ มีแต่แบบว่าซื้อบ้านแล้วก็ ต่อเติมนิดหน่อยเนาะ มุงหลังคาแค่นี้แหละนี่ มุงหลังคาจุดนี้ก็คือจบเลยเนาะเพราะพื้นนี่เขาก็เทให้เรียบร้อย แค่เฮาก็ปูกระเบื้องเอา อันนี้ก็บ่ต้องต่อเติมก็ได้เนาะจุดนี้นี่ บ่ต้องต่อเติมก็ได้ เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยนะ มีแต่มุงหลังคาก็อยู่ได้เลยนะ อันนี้ยังบ่ทันแล้วเด้อบ้านพังนั้น เขาสิขึ้นบ้านทางในให้เสร็จก่อนแล้วเขาคอยมาเฮ็ดบ้านหลังนี้เนาะ นี่หญ้าของเรา นี่ หญ้าของเราที่จะตัดเนาะ ยาวแล้ว ตอนนี้ยังรออันพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้ามาเนาะ เฮาก็จะเป็นคนกวาดเพิ่นก็จะเป็นคนตัด หมากกระถินโคตรหลายเลยพ่อแม่พี่น้องท่านนะเนาะนี่ หมากกระถินหลายแฮง อีกสองปีเนาะจุดนี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นบ้านแล้ว เป็นบ้านสองชั้นเด้อฝั่งนี้นี่สองชั้น ยังบ่ทันมาเลยนะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิเป็น มาแล้วบ่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆแล้ว นี่มื้อนี้เราก็ได้ปั่นจักรยานมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สตาร์ท นี่ เดี๋ยวเราตัดหญ้าแล้วพ่อแม่พี่น้องประมาณเก้าโมงสิบโมงเนาะเราก็จะได้พากันไปหลังถนนอีกเนาะ ตัดหญ้าแล้วประมาณเก้าโมงสิบโมงก็ได้พากันไปหลังถนนอีก เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะรอบหนึ่งตอนเสร็จเรียบร้อย ที่รปภเข้ามาอีกด้วยทุกคนมีเรื่องแล้ว โอ้ย โอ้เข้ามา แปลงกลวยแปลงกลวย อันนี้ก็กวดเสร็จแล้วเรียบร้อย ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยกวดเสร็จแล้วเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะทุกคนนี่ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปตัดข้างในกันต่อเลยบัด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ เราสิไปตัดอยู่ช่วงข้างในเด้อบัดนี้ บ้านหลังนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันข้างในอีก ไปเบิ่งกันเลย นี่พ่อแม่พี่น้องเราก็มาต่อจุดนี้กันเลยเนาะ หลังจากตัดในบ้านเสร็จแล้วนี่ นี่ มาต่อจุดข้างในเลยถ่ายโครงการเลยเนาะจุดนี้เนาะ นี่ อันนี้ทั้งชีทั้งทางโอ้ของช้าง หลายลีรอนี่ เก็บแล้วก็มาทิมนั่นนี่ เออ ลืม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  นี่เดี๋ยวเราเอามาเก็บจุดเดียวเลยเนาะ เอามาเก็บไว้จุดเดียวเลย เดี๋ยวบ้านหลังนี้เรายังบ่ทันได้ตัดเนาะเดี๋ยวรอผู้จัดการเขาสั่งแล้วเราจังคอยมาตัด เดี๋ยวเราไล่ตัดพวกนี้ก่อน เขาทำงานแล้วสุดท้ายเขาก็บ่คอยเก็บไปทิมให้เนาะ คนสวนก็ต้องคอยมาเก็บ ให้เขาอีก ตัดเสร็จนี่แล้วเดี๋ยวเราก็สิพากันพักผ่อนพอพักผ่อนเสร็จแล้วก็สิพากันล้างถนนอีกเนาะ ช่วงประมาณสิบโมงพุ่นละสิบเอ็ดโมงเนาะก็สิได้พากันล้างถนนหน้าโครงการ จุดที่เรามาลดน้ำเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ โอ้ รอบนี้ดีอยู่มันมันบ่ค่อยยาวปานใดเนาะ รอบที่แล้วยาวแห้งเนาะจนเราใช้เครื่องสองโตเลย เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันยาวโพดพ่อใหญ่คนนี้ มาใหม่นะเพิ่นตัดก็ยังบ่ค่อยเป็นปานใดเพิ่นก็เลยว่า ต้องให้เราเอาเครื่องเตามาช่วย <coughs> แต่รอบนี้มันยัง สั้นบ่ได้ปล่อยให้มันยาวเพิ่นก็เลยว่าใช้เครื่องตัวนี้ตัดได้ มื้อนี้พากันมาเฮ็ดสองคนเนาะอีกสองคนก็ปล่อยให้เขากวาดถนน แล้วก็อีกคนหนึ่งกับประจำอยู่ในสวนหย่อม แบ่งหน้าที่กันไป บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดีนี่ บ่มีแดดเลย มืดครึ้มอยู่พ้น ตกเลยมีแหละจุดใดจุดหนึ่งมื้อนี้นี่ แล้วเฮาก็สิกวาดล้อได้นี่พ่อแม่พี่น้อง หลังจากเขาตัดเสร็จแล้วเนาะ เฮาก็สิกวาดไปเรื่อยๆกวาดไปเรื่อยๆ แต่กวาดก็ง่ายอยู่มันกวาดอยู่ในพื้นปูนเนาะเฮาบ่ได้กวาดอยู่ในพื้นหญ้านะ ตัดตัดแล้วมันก็สิกระเด็นออกมาอยู่นอกเบิดนี่ พอเฮาตัดแล้ว กวาดง่ายกวาดง่ายกวาดคนเดียวก็ได้ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันต้นแล้วพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิกวาดหญ้าก่อนเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นายเนี่ยเด้อ นี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เขาก็กวาดกล้องไว้แล้วเนาะนี่หนึ่งจุด สองจุด อ่านพวกถนนนี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ กวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย เหลือแค่จุดนี้จุดเดียวเนาะ รอบนี้ไว้อยู่เพราะว่าหญ้ามันบ่ยาว นี่ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย สวยงามอยู่ ใครกดประทันตัดเนาะ นี่ ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เด้อ มือใหม่เนาะ สองเดือนสองเดือน เพิ่งก็ตัดได้สำนี้แล้วนี่ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย ดีก็ต้องบ่ได้ตัดนะมันเรียบดีมันงามอยู่ สุดยอดสุดยอด สวย เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อผมให้พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เฮานี่เด้อ นี่ โอ้ งานเขาเลย